ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่วงพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบเจ็ด เดือน เจ็ด นะครับ เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าสภาพอากาศเป็นอะไรของเซิร์ฟนอกเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีหมอกทึบนะครับตอน แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ก็โปเกมอนที่ออกก็จะเป็นลาติออสและก็ลาติอัสนะฮะ สามารถดูได้จากตรงนี้เลยนะฮะ อย่าลืมไปจับกันด้วยถ้าใครต้องการลิงก์นะครับ ก็ตื่นเช้าหน่อยเนาะ แต่ถ้าใครไปเรียนก็อด <laughs> ธรรมดาครับผม รอวันอื่นก็ได้นะครับ อ่า แล้วส่วนเขตระดับต่ำนะครับ ก็จะมีนี่เลยฮะ คิบาโกะนะครับ แล้วก็กูดินสามารถจับได้เหมือนกันนะครับ แล้ววันนี้เราจะมารีวิวไคลอสนะครับ หรือด้วงกวางนั่นเองนะครับ เป็นโปเกมอนแมลงบินนะฮะ โดนธาตุหินคูณสี่ อื้อหือ โคตรแรง โดนนะ โคตรแรง โอเค มาดูอาวุธที่ใส่กันก่อนเลยดีกว่านะครับ ใส่เป็นผ้าโพกหัวนะฮะ ขออภัยจริงๆนะครับ สำหรับวันอาทิตย์ที่ไม่ได้ไลฟ์นะฮะ ก็เจ็บคอนิดนึง โอเค เรามาดู skill คร่าวๆของเขาเลยดีกว่านะครับ ก็จะมี skill ธาตุบิน สร้างความเสียหายแบบเดียวนะครับ แล้วก็เมื่อโจมตีนะครับ จะเพิ่มค่าความโกรธของตัวเอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าฆ่าเป้าหมายได้นะครับ จะเพิ่มเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถ้าตีโดนก็ สี่สิบ ถ้าตายก็ หกสิบ นะครับ ยังเด็ดถือว่าดูดีนะ แต่ค่อนข้างมิดบ่อยนะฮะ <laughs> มิดบ่อยเลยครับ สำหรับไคลอสนะครับ แล้วก็ skill ที่สองเป็น skill ธาตุบินเหมือนกัน น่าจะเป็น แปดสิบ ทั้งหมดนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดดูจากเซิร์ฟนอกนะครับ แล้วก็ skill ที่สามเป็นธาตุแมลงนะครับ แบบเดียวเหมือนกัน รู้สึกว่าตัวนี้จะเป็นแบบเดียวนะครับ แล้วก็ตั้งรับจะเพิ่ม Attack ของตนเองนะครับ นะ เรามาดูตัวความความสัมพันธ์กันเลยดีกว่า ก็จะมีตัวนี้นะครับ เลเวลความผูกพันนะครับ หรือเลเวลของสัตว์เลี้ยงนะฮะ ถึงเลเวล หกสิบ ก็จะบวก Attack นะครับ แล้วก็กุ้งฮะ จะบวกเลือดนะครับ อันนี้ก็ใช้เป็นบวกตัวละครเนาะ ไม่แนะนำให้ทำแล้วกันนะครับ แล้วก็ตัวแมลงแดงนะฮะ อ่า จะบวก Attack อันนี้ใช้ค่าความสนิทนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่น่าใช้มากๆเลยนะครับ แล้วก็คุณสมบัติที่ใช้นะครับ ก็จะเป็น Speed Up นะฮะ ช่วยในการลงยิมได้ดีพอสมควรนะครับ skill ที่ใส่ก็ speed กับ อัน อันนี้ speed อันนี้ดูดเลือดคลิกผิดนะครับ ก็แล้วก็ damage นะ ถ้าใส่ได้ก็ใส่ ใส่ไม่ได้ก็ไว้ก่อนนะครับ โอเค เราไปดูกันเลยดีกว่า ถ้านิสัยจริงๆของเขานะครับ ของไคลอสอ่ะ จะเป็นพวกยึดติดหรือร่าเริง อ่ะ เข้าหน้าตัวก่อน จะเป็นยึดติดหรือร่าเริงนะครับ สองนิสัยนี้ เท่านั้น นิสัยอื่นก็พอถูๆไถๆไปได้นะครับ แต่จะดึงประสิทธิภาพของตัวละครมาได้ไม่หมดนะครับ โอเค ในที่นี้เราไปลองสักพลัง หนึ่งล้านแล้วกันนะฮะ ตัวละครของเราพลัง สี่แสนกว่าๆนะครับ พร้อมที่จะลุยกันหรือยังครับ ไปเลย ไคลอส ฉันเลือกนายแล้วนะ ลุย โอ้โห มาถึงโดนบินก่อนฮะ โอเค ตีเซราบี คูณสี่ครับผม อยู่แรงมากนะฮะ ก็ถ้าได้ล้านมันก็ได้อยู่แล้วแหละ โอเค เอาล่ะ เรามาลอง ulti ulti กันเลยดีกว่านะครับ ผมขอ slow เป็นคูณหนึ่งนะฮะ กดครับผม หนีบเห็นไหมเพิ่มค่าความโกรธนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ตัวนี้ยิ่ง ulti เร็วเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ ใส่คุณสมบัติ speed up ดีแล้วนะฮะ ส่วน skill อื่นๆนะครับ ไม่มี effect skill นะครับ แต่ชนะหลายธาตุอยู่นะ แต่ก็โดนรุนแรงอยู่นะครับ โอเคมาตีกิราติน่าบ้าง นะฮะ หนีบ แมป <laughs> แต่ว่ามันแรงหรือมันเบาดี ตัวนี้เป็นสาย attack นะครับ ถ้าโดนตาไฟก็ค่อนข้างจุกนะฮะ ข่วนเข้าไป เอาหนีบหนีบ มีหนีบเล็กแล้วก็หนีบใหญ่นะฮะ บง อืม เกือบตายนะฮะ เกือบละลายเป็นวุ้น โอเค ขอหนีบอีกทีนึง ไม่ตายจริงนะฮะ อืม ปาตาไฟครับผมจังหวะนี้ โอเค หนีบฮะ ผมว่า effect skill น่าจะได้เหมือนกันนะครับ ถ้าฆ่าโปเกมอนได้ หลอดความโกรธจะขึ้นนะฮะ หนีบตรงนี้เลยครับผม เตะหนีบครับ แล้วก็หนีบอีกทีนึง เอาหลบได้ อย่างที่บอกนะครับว่าค่าคอมเมนต์ค่อนข้างน้อยสำหรับตัวนี้นะฮะ อ๋อ โอเคหนีบหนีบตรงนี้โอ้ยติดคีย์ไปแสนเจ็ดครับผม แทงเข้าไป มันเปลี่ยนเอฟเฟกต์ด้วยด้วยเหรอ อันนี้แทงหรือหนีบ หนีบอีกทีนึง จบนะครับ เมื่อกี้เห็นไหมค่าความโกรธขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ ถือว่าดูดีมากๆสำหรับไคลอสนะ มันเรียกได้ว่ายังไงอ่ะ เอาเข้ายิมแมลงได้ดีนะครับ สามารถปั้นได้นะฮะสำหรับใครที่เติมมา ถือว่าเด็ดนะครับ โอเค มาพูดถึงการหาตัวละครของเขากันเลยดีกว่านะฮะ ถ้ามีอยู่ใน book จะบวกเพิ่มอะไรนะครับ เสียงแปลกๆก็ขออภัยนะฮะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเจ็บคอนะฮะ โอเค ไคลอส นี่นะครับ ด้วงกวาง ถ้ามีเขาอยู่ในอัลบั้มนะครับ จะบวก defense หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ สำหรับร่าง Mega นะ แต่สำหรับ ร่างธรรมดาบวกเท่าไหร่ไม่รู้ แต่หาได้จากการหมุนไข่นั่นเองนะครับ อ่า จะมีโอกาสออกนะฮะ สำหรับไข่ระดับสูง แล้วก็ได้จากการเติมเงินนะครับ มาในบางกิจกรรมเท่านั้นนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ สำหรับไคลอสแมลงบินนะฮะ โดนธาตุหินคูณสี่ เลือกใช้ดีๆนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อน see you again นะครับ